นี้มาดูไฟนะครับ นี่ครับนะไฟขึ้นมาสวยเลยครับสีเขียวเลยนะครับ เขียวเลยนะครับสีฟ้านะครับมีวงนอกวงในนะครับจะเบาใช้เฉพาะตรงกลางก็ได้นะครับนะฮะจะตรงกลางก็ได้อันนี้แรงสุดนะครับหรืออีกในหนึ่งจะปรับขึ้นข้างบนนะครับปรับขึ้นข้างมาข้างบนนี่คือเบาทั้งหมดเลยครับหรี่ทั้งหมดเลยนะครับนะจุดติดง่ายด้วยนะครับ ครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาใช้ในบ้านนะครับเป็นเตากระจกคู่นะครับ ของยี่ห้อ ลักกี้เฟรม รุ่นนี้เป็นรุ่น หัวทองเหลืองนะครับสองข้างเลยนะครับเป็นทองเหลืองแท้นะครับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะครับอายุการใช้งานเนี่ยทนแน่นอนนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะต้องขอกราบ อภัยด้วยนะครับบางครั้งรายละเอียดต่างๆอาจจะ ไม่ครบถ้วน สำหรับ คุณลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็สามารถ จะเมสเสจถามก็ได้หรือจะใช้โทรถามทางร้านโดยตรงก็ได้เรายินดีตอบให้นะครับก็ชมคลิปได้เลยนะครับเชิญครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตา เป็นเตากระจกนิรภัยนะครับ ของยี่ห้อ ลักกี้เฟรม เป็นรุ่นหัวทองเหลืองคู่นะครับรุ่นนี้พิเศษคือครับ เวลาสังเกตว่าเตาทั่วๆไปนะครับ ถ้าเวลาจะจุดนะฮะจุดอัตโนมัติครับ ก็มาดูไฟก่อนนะครับ แม้กระทั่งขาเตานะครับที่ขาที่วางหม้อนี่ครับก็ทำเป็นเหล็กหนาเลยนะครับก็ แข็งแรงแน่นอนนะครับทีนี้มาดูไฟนะครับ นี่ครับนะฮะไฟขึ้นมาสวยเลยครับสีเขียวเลยนะครับ เขียวเลยนะครับสีฟ้านะครับมีวงนอกวงในนะครับจะเบาใช้เฉพาะตรงกลางก็ได้นะครับนะฮะจะตรงกลางก็ได้อันนี้แรงสุดนะครับหรืออีกในหนึ่งจะปรับขึ้นข้างบนนะครับปรับขึ้นข้างมาข้างบนนี่คือเบาทั้งหมดเลยครับหรี่ทั้งหมดเลยนะครับนะจุดติดง่ายด้วยนะครับ นะ ครับมาดูข้างนี้นะครับ นะครับจุดติดง่ายนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ครับ ครับจุดติดแล้วนะครับ นี่นะครับน่าใช้จริงๆนะครับรับประกันถึง5ปีนะครับมีมาตรฐานอุตสาหกรรมมีมอก.ด้วยนะครับแล้วก็มี ประหยัดแก๊สเบอร์5นะครับด้านนี้นะครับประหยัดแก๊สเบอร์5นะครับโครงสร้างด้านล่างนี้เป็นสแตนเลสนะครับน้ำหนักนี่คือน้ำหนักถือว่าน้ำหนักเยอะเลยนะครับเพราะว่าดีนะครับเตาที่น้ำหนักเยอะๆอย่างนี้นะครับเกิดระวางอะไรเนี่ยมันก็ไม่ลื่นไถลนะครับคุณลูกค้าสนใจเตารุ่นนี้โทรสอบถามได้นะครับเรายินดีส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะมาชมคลิปนะครับสวัสดีครับ